ผมจริงๆเน็ตก็มีความทรงจำดีๆกับกับพ่อครับผมอย่างเช่นคือพ่อเนี่ยจะเป็นคนที่คอยเตือนคอยสอนตลอดบางทีเราเหมือนกับตอนเด็กเนี้ยเราอาจจะแบบหัวดื้อหัวรั้นเราไม่ค่อยฟังครับผมแต่ว่าพอโตขึ้นมาแล้วก็เอ้ยนึกคิดได้ว่าสิ่งที่พ่อสอนอย่างเงี้ยมันคือมันคือเรื่องจริงอ่าแล้วก็เหมือนกับว่าคือพ่อเนี่ยจะสอนเรื่องการทำธุรกิจครับผมเพราะจริงๆพ่อเนี่ยเป็นนักนักธุรกิจก็เลยรู้สึกว่าเอองั้นตอนนี้เราเริ่มทำธุรกิจแล้วก็เหมือนกับขอคำแนะนำจากคุณพ่อครับผมว่าอันไหนควรทำบ้างอันไหนควรไม่ทำบ้างหรือว่าสิ่งไหนที่จะควรระมัดระวังอย่างเงี้ยครับผมหรือว่าสิ่งไหนที่ควรทำตอนนี้อย่างเงี้ยครับผมก็เป็นคำสอนที่พ่อแนะนำครับ
เด็กมากตอนนั้นอายุสองขวบครับพ่อซื้อของขวัญให้เป็นนกแก้วหนึ่งตัวทุกวันนี้ก็ยังอยู่ครับผมตอนนั้นประทับใจแต่ตอนนี้เริ่มเริ่มเริ่มกลัวแล้วมันมันมันดุครับมันไล่กัด
ก็จริงๆของฟุกคือจำไม่ได้แล้วว่าพ่อซื้ออะไรให้อะไรเงี้ยแต่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นตอนเด็กๆเหมือนกันก็คือซื้ออุปกรณ์กีฬาให้อะไรเงี้ยละมั้งครับเมื่อก่อนตอนเด็กๆคือแบบอยากอยากคือเราอยากได้อยากลองเล่นดูอะไรเงี้ยเขาก็ซื้อให้อะไรเงี้ยใช่ก็คือเหมือนซื้อของที่เราอยากได้ให้อะไรเงี้ยครับ
ความประทับใจก็จริงๆก็บอกพ่อตลอดครับความประทับใจยังไงอย่างน้อยคืออย่างน้อยเราไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่อย่างน้อยเราก็คุยกันเราก็ยังทำหน้าที่ลูกได้ดีทำหน้าที่พ่อได้ดีเหมือนกันซึ่งกันและกันเรามีเวลาเราก็ให้เวลาซึ่งกันและกันอะไรเงี้ยเราก็มีพาเขาไปกินข้าวมีถามสารทุกข์สุขดิบด้วยกันอะไรเงี้ยอย่างล่าสุดจตุรมิตรผมกับพ่อในโรงเรียนเดียวกันใช่ก็ก็ก็ได้คุยเรื่องจตุมากขึ้นถึงแม้ว่าเราไม่ได้เจอกันแต่เราก็พยายาม keep in touch หรือว่าคุยกันมากขึ้นอะไรเงี้ยคุยกับเรื่องราวต่างๆ
โอ้ยจริงๆก็มีหลาย moment มากครับแต่สิ่งหนึ่งรู้สึกว่าแอบปลื้มคุณพ่อตรงที่คุณพ่อจะมีกลุ่มเครือญาติของเขาและแชร์ผลงานเราแล้วเราแบบว่า พ่อแชร์ผลงานเราด้วยเหรออย่างเงี้ยเพราะว่าปกติพ่อแบบว่าไม่ได้ follow ติดตามแบบว่าขนาดนั้นอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า moment นี้เป็น moment ที่น่ารักของคุณพ่อครับผมแล้วก็อยากให้คุณพ่อรักษาสุขภาพครับผมแล้วก็อยากได้อะไรบอกลูกเลยฮะเดี๋ยวลูกจะซื้อให้
ก็ถ้าพูดถึงป๊าก็รู้สึกว่า ป๊าของผม มองมองป๊าว่าป๊าเป็นคนที่เก่งมากๆตั้งแต่เด็กแล้วครับเพราะรู้สึกว่าเรื่องไหนป๊าก็แบบทำได้หมดเลยไม่ว่าจะงานบ้านงานซ่อมการทำงานแล้วก็การบริหารชีวิตจัดการใดๆทุกอย่างของบ้านคือทำได้ดีหมดเลยครับรู้สึกเป็นคุณพ่อที่ดีมากๆของพวกเราจริงๆครับผมสำหรับผมแล้วก็พี่ชายด้วยแล้วก็ป๊าน่ารักมากๆแบบคอยติดตามผลงานของลูกตลอดเลยครับแล้วก็คอยผลักดันส่งเสริมในทุกๆอย่างที่ลูกอยากจะทำครับ
ทำกิจกรรมกันครับผมช่วงช่วงที่วันที่ว่างครับผมก็ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ทางที่บ้านของแม่ก็จะไม่ได้ไปตามเทศกาลโดยตรงนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นไปแบบหลังหรือก่อนเทศกาลก็ความประทับใจก็คือเราก็จะไปกินข้าวกันครับแบบมีเวลาว่างก็จะไปกินข้าวทางครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยก็จริงๆใช้ moment เวลาอยู่ด้วยกันก็รู้สึกว่าเป็นความประทับใจแหละครับรู้สึก รู้สึกได้ใช้เวลาร่วมกันก็เป็นเวลาที่ดีมากๆแล้วครับ
ส่วนผมก็ปกติก็จะเป็นคนที่มีเวลาแบบก็จะชอบใช้เวลากับครอบครัวครับผมแต่ว่าจะมีตอนเด็กๆผมเคยทำการ์ดให้คุณพ่อครับผมเป็นแบบการ์ดวันพ่อแล้วก็เหมือนวาดวาดรูปคุณพ่ออะไรเงี้ยครับแล้วก็เขียนอวยพรครับ
ครับ ครับ
คือพ่อผมเนี่ยเป็นแนวแบบ smart smart หน่อย เป็นคนชอบออกกำลังกายพี่ ผมว่าเนี่ยน่าจะซื้อ weight training ให้เขาอ่ะเป็นของขวัญแล้วกัน บอกบอกเลยว่าพ่อผมเนี่ยจะจะได้สุขภาพร่างกายแข็งแรงไง เพราะว่าจริง ๆเขาก็อายุอายุห่างกับเรา สามสิบ ปีอะแต่เขาก็ยังแข็งแรงอยู่เขาเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายอยู่แล้วเราก็ส่งเสริมแล้วเราก็ชอบที่โอเค เวลาเขาแบบมาอวดหุ่นเราอย่างเงี้ยเราก็อ่ะจัด weight training ไปให้เขาเลยจ้าก็เป็นห่วงสุขภาพครับเป็นห่วงสุขภาพคุณพ่อด้วยแล้วก็คุณแม่ด้วย
ก็น่าจะสุขภาพอย่างเดียวเลยครับผมแต่ว่าจริงๆช่วงนี้พ่อคุณพ่อกับคุณแม่ก็เหมือนกับมีความเหมือนกับ happy กับชีวิตครับผมเพราะว่าเหมือนกับเขาท่องเที่ยวเดินทางบ่อยครับผมก็อ่าก็ก็เลยปล่อยให้เขา enjoy กับการใช้ชีวิตมากขึ้นครับผมแต่ว่าก็อยากให้ดูแลตัวเองด้วยครับผมเพราะว่าสุขภาพเนี่ยสำคัญที่สุดแล้วครับ
อืมของฟุกน่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพครับเพราะว่าคุณพ่อก็ เอ่อค่อนข้างแบบทั้งเอ่อเหมือนกับเหมือนเหมือนเหมือนเขา ก็แบบอาจจะใช้เอ่อตามวัยอะไรอย่างเงี้ยอาจจะใช้ชีวิตหนักหน่อยในช่วงวัยอายุเยอะแล้วก็ยังใช้ชีวิตหนักเราก็เป็นห่วงเขาอะไรเงี้ยครับ
ก็เป็นเรื่องของสุขภาพเหมือนกันครับ เพราะว่าคุณพ่อก็อายุเยอะแล้ว แล้วก็หมอก็แนะนำให้ลดความอ้วน <chuckles> ใช่ แต่ว่าเราก็พยายามอยากให้เขาลด เพราะมีช่วงหนึ่งเขาสามารถออกกำลังกายได้แล้วเขาลดไว แต่ว่าช่วงเนี้ยพ่อลดไม่ค่อยลง แถมเราก็ยังพาไปกินนู่นกินนี่ก็แต่แต่ก็ใช่เราก็ตามภาษาเราว่าแบบเราก็อยากใช้ชีวิตเอ่อใช้เวลาในการแบบพาพ่อไปกินนู่นกินนี่ที่มันอร่อยอร่อยอะไรแบบเนี้ยครับผมใจหนึ่งก็อยากให้พ่อลดความอ้วนใจหนึ่งก็อยากพาพ่อกินข้าวใช่ปะเออมันยากเหมือนกันแต่ว่าแต่ว่าเราก็พยายามอืมอืมอยากให้เขาสุขภาพดีอะครับผม
โหล่าสุดเป็นห่วงมาก อยู่ดีคุณพ่อแบบว่าซื้อมอเตอร์ไซค์มาหนู อยากขับจะซิ่งอยู่ดีอยากซิ่ง แล้วก็มีครั้งหนึ่งเนี่ยลูกๆเนี่ยพี่สาวสองคนเพิ่งว่าพ่อแม่ขับไม่ใส่หมวกกันน็อกถึงระยะใกล้ก็ตามแต่อยากให้ใส่หมวกกันน็อกครับผมรู้สึกว่า
อืม
รู้แหละว่าชอบ แต่ก็อยากให้แบบว่าความปลอดภัยใส่หมวกกันน็อกด้วย ถึงจะเป็นระยะทางระยะสั้นก็ตาม
ก็สุขภาพแล้วกันครับ เพราะว่าตอนนี้ป๊าก็อยู่บ้านคอยแบบจัดการงานบ้านต่างๆ ทุกอย่างเลยของบ้าน ซึ่งบางทีอาจจะเหนื่อยเกินครับ ก็อยากให้ อะไรที่เหนื่อยก็อยากให้ป๊าเพลาๆลงบ้างเหมือนกัน พักไว้ก่อนก็ได้ค่อยทำ
ใช่ บอกให้หนูทำ
หนูหนู
หนูก็ช่วยป้าทำ
หนูไม่ทำ
ขอให้พ่อมีความสุขมากๆนะครับ ก็อยากให้รู้ว่าลูกชายคนนี้ก็รักพ่อเสมอ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้อยู่ด้วยกัน แต่อย่างน้อยก็ให้รู้ว่า ผมรักพ่อนะครับ
อวยพรวันพ่อนะครับผมสำหรับใครนะครับที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับคิดถึงพ่อนะครับก็ให้อยากให้ทุกคนนะครับกลับบ้านไปหาคุณพ่อบ้าง หรือว่าวิดีโอคอลไปหาคุณพ่อบ้างนะครับ ก็เขาอาจจะคิดถึงนะครับ ก็จริง ๆ คุณพ่อครับเขาก็มีคุณพ่อนะครับเขาก็รักเรานะครับ ก็อยากจะบอกทุกคนว่าก็ผมก็คิดถึงพ่อเหมือนกันนะครับ ก็อยากทุกคนคิดถึงพ่อเช่นกันครับผม
ครับก็ก่อนอื่นก็ขอให้คุณพ่อของฟลุ๊กเองนะครับมีความเขาเรียกว่ามีสุขภาพที่แข็งแรงครับคือเราไม่ได้ขออะไรมากขอให้เขาแบบดูแลสุขภาพจะได้อยู่กับเราไปนานๆแล้วก็เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของลูกๆไปครับผมแล้วก็สวัสดีวันพ่อครับทุกๆคนนะครับขอให้คุณพ่อ ที่เป็นคุณพ่อของใครหลายๆคนขอให้มีความสุขมากๆครับแล้วก็ขอให้เป็นคุณพ่อที่ดีของคุณลูกไปนานๆครับผม
ถ่ายรูปกับคุณพ่อไปเถอะครับ ถ่ายวิดีโอไปครับ แสดงความรักไปเถอะครับผม ไม่ว่าจะเป็นแสดงความรักกับคุณพ่อหรือคุณแม่นะครับผม แสดงความรักออกไปให้สุดเลยครับผม คุณไม่มีไม่มีทางรู้ได้เลยว่า คุณจะแสดงความรักกับเขาได้ไปนานแค่ไหน เพราะฉะนั้นเต็มที่ไปเลยครับผม ไม่ต้องอายใครครับผม การแสดงความรักกับคุณพ่อคุณแม่ไม่จำเป็นต้องอายครับ
ช่วงวันพ่อวันแม่ก็จะเป็นเหมือนกับว่าเอาซื้อซื้อพวงมาลัยไปกราบกราบท่านนะครับผมแล้วก็ไปทานข้าวกันครับอันนี้จะเป็นเหมือนกับเป็นปกติของทุกปีอยู่แล้วครับผมก็ปีนี้ก็คงจะเป็นเหมือนเช่นทุกปีครับก็คือไปทานข้าวกันครับเพราะว่าในครอบครัว ส่วนอ่าจะมีเวลารวมตัวกันค่อนข้างน้อยอะไรอย่างเงี้ยครับพอเวลารวมกันก็ไปทานข้าวจะเป็นเวลาที่ดีมากๆครับ
คือววันพ่อปีนี้ผมก็ส่งความรักให้คุณพ่อครับผม <chuckles>
ครับผม
มีความรักให้คุณพ่อเสมอครับเพราะถึงแม้ว่าแบบบางปีเราจะแบบติดงานแบบไม่ได้ใช้เวลาร่วมกันบ้างเงี้ยครับแต่ว่าเมื่อไหร่ที่ว่างก็จะไปทานข้าวหรือไปใช้เวลาด้วยกันเรื่อยๆเลยครับ